สวัสดีค่ะโรสนะคะข่าววันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์พี่เอิร์ธน้องมิกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ทำให้นอนไม่หลับกันเลยนะคะโมเมนต์เมื่อคืนก็คือมาตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆตอนนั้นโรสก็คือตั้งใจว่าจะนอนหลับแล้วแหละ แต่แบบว่าพอมีโมเมนต์นี้เข้ามาก็คือตื่นค่ะ ตาสว่างตาตื่นกันเลยนะทุกคนคือจะนอนก็นอนไม่ได้ นอนไม่หลับนอนไม่ลงกันเลยนะคะโรสก็คือมาเปิดไลฟ์เลยนะเมื่อคืน มาไลฟ์ทาง YouTube เลยนะ แบบว่าอยากพูดคุยกับทุกคนเลยเพราะว่าโมเมนต์นี้เนี่ยแหละ แล้วก็แบบเป็นโมเมนต์ที่ทำให้แบบจุกอก โมเมนต์มันจุกอกความสุขมันล้นใจจริงๆนะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่มาคุยกับโรสเมื่อคืนนะแบบมันดึกมากๆแล้วโรสก็คิดว่าน่าจะไม่มีคนแล้วแหละ แต่ก็ยังมีคนมาพูดคุยกันบ้างนะคะสำหรับโมเมนต์นี้เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้มีมาสักพักแล้วนะสำหรับพี่เอิร์ธน้องมิกอะโมเมนต์ทาง Twitter อะเหมือนกับไม่ได้เห็นมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วเหมือนกัน พอเห็นโมเมนต์นี้คือตอนนั้นก็แบบ ตบหน้าตัวเองอย่างนี้เลยแบบเฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่า ฝันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยฉันฝันไปหรือเปล่าแบบมองดีๆแบบใช่หรือเปล่าแอคพี่เอิร์ธหรือเปล่าแต่เห็นติ๊กถูกเห็น verify ก็แบบเฮ้ยใช่นี่แอคใหญ่แอคดีเอิร์ธแล้วแบบเฮ้ยแบบคิดแบบว่าฉันตาฝาดไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจริงนะทุกคนอ่ะก็คือแบบ ก่อนหน้านี้เขาก็แซวแหละว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ย feel เหมือนเป็นแบบพระกับสีกา ไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือมีโมเมนต์นี้มาก็คือแบบอุ้ยพี่เอิร์ธสึกแล้ว <laughs> พี่เอิร์ธสึกแล้วหรอบางคนก็บอกว่าจะไปลบที่เคยบอกว่าพี่เอิร์ธเป็นพระแล้วนะพี่เอิร์ธไม่ได้เป็นพระแล้วตอนนี้ก็คือสึกมาแล้วนะทุกคนอ่ะก่อนที่จะงงไปกว่านี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าโรสกำลังพูดถึงโมเมนต์อะไรบางคนอาจจะไม่ได้เล่น Twitter นะคะหรือยังไม่รู้ว่าโมเมนต์เกิดขึ้นเนี่ยมีโมเมนต์อะไรนะคะหรือว่าใครที่ รู้อยู่แล้วว่ามีโมเมนต์อะไรเมื่อคืนก็อยู่ในโมเมนต์ด้วยกันนะคะทุกคนก็สามารถมาเมาส์กับโรสได้นะคะใครที่ยังไม่รู้มาฟังได้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังใครที่รู้อยู่แล้วเราก็มาเมาส์กันอีกรอบมาขยี้โมเมนต์กันอีกรอบนะคะทุกคนกับโมเมนต์ฝันดีหนู เขาบอกใครอะ เขาบอกใครอะฝันดีหนูอะ มันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะคะว่าแท็กเป็นชื่อใครก็บอกฝันดีคนนั้นนั่นแหละบอกฝันดีมอซอแอคใหญ่คนนี้นี่เองนะคะเมื่อวาน วันที่ 22 เมษายนตอนประมาณ 5 ทุ่มนะคะน้องมิกเนี่ยก็ได้มา Twitter นะคะน้องทวิตว่าวันนี้เสียหายหนักมากนะคะวันนี้เสียหายหนักมากเดาว่าน่าจะซื้อของหรือเปล่าซื้อของอะไรที่อยากได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะเสียหายไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะก็เลยมาทวีตแบบนี้นะแล้วก็ตอกย้ำความวันนี้เสียหายหนักมากเข้าไปอีกด้วยการที่น้องมิกมา mention ตัวเองข้างใต้นะคะ mention เป็นรูปภาพ Mention เป็นรูปภาพนะคะว่าแบบ เหมือนเปิดแอค IG ใหม่ชื่อแอคว่า Mixil Second Hand นะคะ น้องเขียนหน้า bio เอาไว้ด้วยนะคะ หน้า bio น้องบอกว่าขายของมือสองครับ อาจจะตอบช้าบ้างนะครับ ของมีชิ้นเดียว ของแท้แน่นอน ถ้าซื้อคุยกับ แล้วก็แท็กพี่แปะยิ้มไปนะคะทุกคนเปิดร้านขายของมือสองแล้วหนึ่งนะคะ ตอนนี้มิกซิลนอกจากจะเป็น นักศึกษาแพทย์ เป็นดารา เป็นนักร้องนะคะ ก็คือเป็นพ่อค้าแล้วด้วย ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพ่อค้าอยู่แล้วแหละก็นอกขายเสื้อของน้องมิกซิลแบรนด์ของตัวเอง ตอนนี้ก็คือขายสินค้ามือสองนะคะ ไปอีก ซึ่งไม่รู้ว่าขายอะไรนะคะ ทุกคนก็เข้าไปรอติดตามนะคะ กดติดตามไปได้ follower ไปได้ เดี๋ยวรอดูว่าน้องมิกเขาจะขายอะไรนะ จริงๆแล้วพี่เอิร์ธก็มา mention ต่อเหมือนกันนะคะ แต่พี่เอิร์ธเขามาตอนประมาณ เที่ยงคืนครึ่งนะคะ มาพร้อมกับ moment นั่นแหละ อาจจะพูดถึงอันนี้ก่อน พี่เอิร์ธมา mention นะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืน 27 นะคะ ว่าฝากด้วยได้มา55ร้อนมากนะ โอเค เห็นตรงนี้เปิดร้านแล้วก็เอาฝากร้านหน่อยนะคะ ขอฝากร้านด้วยได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ บางคนก็แซวมาฝากร้านหรือว่าฝากรักนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน ที่น้องมิกอะเขียน bio ไว้ใน IG อะว่าแบบเหมือนกับว่าแท็กพี่แป๊ะยิ้ม ถ้าใครอยากซื้อก็คือคุยกับพี่แป๊ะยิ้มนะคะ ซึ่งพี่แป๊ะเขาก็ได้มาทวิตนะคะว่าเพิ่งรู้ตัวอยู่ๆก็ได้เป็นแม่ค้า เปิดทางขนาดนี้เจอแน่หมดตู้แน่ สิ่งแรกอีใบตอง ตามมาติดๆด้วยหลานสม อย่า <laughs> จะขายหลานเลยเหรอไม่ได้นะคะพี่แป๊ะ <laughs> คือ อุ้ย คือหมดตู้เหมือนคราวก่อนน้องมิกเขาจะเปิดให้ดูอยู่เนาะในไลฟ์ว่าแบบน้องมิกมีตู้ที่สำหรับเก็บกระเป๋า แล้วก็มีช่วงเนี้ยที่น้องแบบใช้บ่อยๆก็คือใบสีเขียวนะคะ กระเป๋าใบสีเขียว ซึ่งพี่แป๊ะยิ้มเรียกว่าอีใบตองอ่ะน้องมิกก็มา mention นะคะตอบพี่แป๊ะยิ้มด้วยนะคะ น้องมิกบอกว่าอีใบตอง แล้วก็หัวเราะฮ่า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 มา ซึ่งพี่แป๊ะยิ้มก็มาบอกว่าขายซื้อใหม่ไงลูก เธอมองส้มแป๊ดอยู่นี้ อุ้ยส้มแป๊ดใบใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใบที่แบบต้องตาต้องใจอยู่นะคะ พี่แป๊ะยิ้มก็บอกว่าขายใบสีเขียวไปสินะคะ เธอมองสีส้มอยู่นี่อยากได้ใบสีส้มหรือเปล่านะคะ ซึ่งโรสไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะ ก็คือเหมือนคราวก่อนที่น้องมิกไลฟ์กับของครูกรีนใช่ไหมมีพูดถึงเรื่องกระเป๋าใบสีเขียวนะคะ คุณน้องใบตองนี่อยู่เหมือนกันเนาะ แล้วพูดเหมือนแบบมีคนซื้อให้น้องมิกอะ โอ้พูดแล้วแบบเข้าใจว่าแบบเหมือนมีคนซื้อใบนี้ให้น้องมิก
กระเป๋าใบตองที่ทุกคนพูดถึง
อ่ะใบนี้สวยจริงอ่ะ story
เป็นใบที่รักมาก
ขอ story เลยเราไม่พูดเรื่องราคาแต่เราเอา story ดีกว่าเพราะ story มีคุณค่าทางจิตใจนะฮะ เธอบอกเขาไปสิว่าใบเนี้ยฉันซื้อให้อ่ะ โอ้ โอ้
เป็นไรเอ่ย
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร เอ้ยน้องมิกคงไม่เอาไปขายโลกเนาะน้องมิกก็คงไม่เอาไปขายโลกก็เก็บไว้คู่กับแหวนนั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใครซื้อให้นะทุกคนรถก็ไม่ชัวร์นะแต่ตอนนี้ก็แบบ ในมโนก็คือนึกเป็นภาพคนคนหนึ่งก็อาจจะเป็นพี่คนนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันหรือว่าน้องมิกอาจจะซื้อเองทั้งหมดนั่นแหละเนาะ พอน้องมิกเปิดตัวร้านขายมือสองนะคะทุกคนแฟนคลับเขาก็เลยแบบเอ้ยนึกภาพกันว่าถ้าเกิดว่าน้องมิกเนี่ยเป็นพ่อค้าจะเป็นยังไงนะพ่อค้าแบบ second hand เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเขาก็แบบมาติดแท็กกันนะคะกับแฮชแท็กถ้าที่นี่คือ Mixil Second Hand นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าแฟนคลับเขานึกภาพเป็นยังไงกันอย่างอันนี้นะคะของคุณพี่มิกจงฮีเขาบอกว่าอ้าวพี่นะคะแคปชั่นแล้วก็ติดแฮชแท็กถ้าที่นี่คือ Mixil Second Hand นะคะก็คือจำลองเหตุการณ์เนาะกระเป๋ามือสองสภาพดีไม่ได้เปิดเลยครับ Mixil Second Hand บอกอ่ะแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะเปิดอ่ะลูกค้าก็ถามอะไรหรอคะอ่ะ Mixil Second Hand ตอบว่าหน้าลูกค้า หน้าลูกค้า โอเคอันนี้ก็มีมาแซวนะคะเป็นแซวเหมือนลงรูปนะคะภาพน้องมิกเปิดร้านนะคะเปิดร้านกระเป๋าจะเป็นยังไงในรูปก็คือมีนีโอมายืนเฝ้าร้านให้นะคะอ่ะคุณคนนี้คุณกินข้าวยังคะคุณกินข้าวยังคะก็ทวิตว่าทำไมพี่มิกไปนานจังผมต้องเฝ้าร้านอีกนานไหมนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กถ้าที่นี่คือ Mixil Second Hand ไปนะคะ อะไรอะไรก็นีโอเหรอนีโอเฝ้าร้านเหรอก็คือนีโอเฝ้าบ้านให้พี่เอิร์ธแล้วถ้าน้องมิกเปิดร้านก็คือนีโอมาเฝ้าร้านให้น้องมิกต่ออย่างนี้เหรออุ้ยนีโอลูกรัก น้องจ๋าปูจู้นะคะค่ะก็จำลองเหตุการณ์นะคะว่าลูกค้ากับพ่อค้ามิกซ์จะเป็นยังไงนะคะลูกค้าบอกว่าพ่อค้าคะคือกระเป๋ามันมีปัญหา พ่อค้ามิกถามว่ายังไงครับลูกค้าบอกว่าคือตัวล็อกกระเป๋ามันชอบเปิดเองอะค่ะ พ่อค้าบอกว่าชอบก็ดีแล้วนี่ <laughs> ก็ถ้ากระเป๋ามันชอบก็ดีแล้วนี่ไม่ดีตรงไหน คุณลูกค้ามุกแบบเยอะแยะมากสำหรับแฮชแท็กนี้นะคะใครที่แบบอยากจะหัวเราะนะคะอยากจะแบบอารมณ์ดีวันนี้เข้าแฮชแท็กนี้ได้เลยถ้าที่นี่คือ Mixil Second Hand นะคะเก๋าเก๋าใช่ไหมคุณเก๋าเก๋านะคะคุณเก๋าเก๋าบอกว่าลูกค้ามีตำหนิไหมคะพ่อค้ามิกบอกว่ามีบ้างนิดหน่อยครับเวลาดื้อไม่ฟังทำตัวไม่ดีก็ต้องมีตำหนิกันบ้าง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะตำหนิอะไร มันคนละตำหนิกันจ้าเล่นแท็กติดเทรนกันไปนะคะทุกคนจนกระทั่งน้องมิกนะคะก็มาถามแฟนคลับนะแบบเล่นอะไรกันนะคะน้องมิกเขาก็เลยทวิตว่าเป็นไรเอ่ยนะคะติดแฮชแท็กที่นี่คือ Mixil Second Hand ไปนะคะเป็นไรเอ่ยนึกถึงแบบที่น้องมิกพูดออกเลยนึกเสียงน้องมิกออกเลยนะคะ
โอ้
เป็นไรเอ่ย
เป็นไรเอ่ย
แต่เป็นอะไรเอ่ยก็ไม่รู้แหละแต่มีคนมาบอกฝันดีด้วยนะคะมีคนมา mention ต่อข้างล่างนะคะของน้องมิกซิลนะคะว่าฝันดีหนู <laughs> ฝันดีหนู คือแอคใหญ่แอคนี้ก็คือแอคเอิร์ธพิรพัฒน์นั่นเอง แล้วก็คือเป็นแอคจริงด้วยนะ ตอนนั้นโรสก็แบบเห็นแจ้งเตือนก็เข้าไปดูก็ยังคิดอยู่เลยแบบใช่หรอ เฮ้ย ฝันดีหนู เอ๊ะฉันตาฝาดหรือเปล่า เอ๊ะมันแบบ อะไรยังไง ฉันตาฝาดไปใช่ไหม หลายๆคนเขาร้องเพลงนี้กัน แล้วก็คืองงอีกอย่างคือน้องมิกอะทวิตว่าเป็นไรเอ่ย น้องมิกบอกว่าเป็นไรเอ่ย แต่พี่เอิร์ธมาบอกว่าฝันดีหนู เอ๊ะยังไง ก็ไม่เข้าใจว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะทุกคน ก็อาจจะเห็นว่าน้องมิกมาเล่นกับแฟนคลับดึกแล้วหรือเปล่า อยากให้น้องแบบไปนอนพักผ่อนแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นก็เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วนะทุกคน ก็เลยแบบมาฝันดีหนู ไปนอนได้แล้วนะคะ อะไรอย่างนี้ ซึ่ง ความแบบฝันดีหนูเนี่ยโมเมนต์ก็หนูที่เขาเรียกกันเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ ก่อนหน้านั้นก็คือมี IG Story ของพี่เอิร์ธอีกนะคะ มี IG Story ของพี่เอิร์ธอีกที่แบบว่าพี่เอิร์ธเอามาลงอ่ะ ซึ่งเหมือนภาพเนี้ยจะเป็นภาพที่แฟนคลับเขาทำนะคะ ไปทำคือเป็นรูปพี่เอิร์ธแล้วก็มีแบบ feel เหมือนมีคำพูดอะไรเงี้ย เขียนว่าบ้านพี่มีแมว3ตัว ตัวเมียมันชอบนอน ตัวผู้มันชอบหนี ส่วนตัวพี่มันชอบหนู โอเค ชอบหนู หนูไหนใช่หนูที่ไปบอกฝันดีเมื่อกี้หรือเปล่า ฝันดีหนูคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยเขาก็เขียนเป็นชื่อพี่เอิร์ธ เอิร์ธพิรพัฒน์ แล้วก็วงเล็บว่าไม่ได้กล่าว เหมือนโรสก็เคยเห็นแหละ จริงๆโรสว่าโรสเคยเห็นนะ รูปอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเคย save ไว้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งเขาอ่ะแฟนคลับเขาลงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ วันที่ 6 ธันวาคมปีที่แล้ว ติดแฮชแท็กพี่เอิร์ธไปเนาะ ติดแฮชแท็กเอิร์ธพิรพัฒน์ไป ซึ่งพี่เอิร์ธอ่ะก็ได้ fav เอาไว้ ได้กดชอบกดหัวใจเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน ก็ไม่คิดนะว่าคุณเอิร์ธพิรพัฒน์เขาจะ save เก็บเอาไว้ด้วยอ่ะ เพราะว่ามาในเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนี้พี่เอิร์ธเขาก็ลง IG Story เป็นอันเนี้ยแหละ เป็นคำพูดเนี้ย แล้วก็เขียน55ไป ไม่รู้หมายความว่ายังไง บางคนก็พูดว่า เอ๊ะ หรือฝันดีหนูของพี่เอิร์ธเนี่ยก็คือเป็นการแบบมาแบบรายงานหรือเปล่าว่าแบบจะนอนแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมี IG Story ที่แบบเป็นแบบบ้านพี่มีแมว3ตัวนั้นอะก่อนที่น่าจะมีแบบส่วนตัวพี่ชอบหนูอะส่วนตัวพี่ชอบหนูนั้นอะก็คือจะเป็นเหมือนพี่เอิร์ธจะเป็นแบบถ่ายรูปตัวเองแบบว่าสระผมใหม่กำลังเป่าผมไม่นี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้แมวมานอนตรงเตียงแล้วนะเหมือนจะเตรียมนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือต่อมาก็คือไปบอกฝันดีหนู น้องมิก ที่ใต้ Twitter ของน้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาบอกเขาคุยกัน2คนหรือเปล่าเขาแบบว่ารายงานให้ฟังว่าแบบว่าอยากจะนอนแล้วนะอะไรอย่างนี้แล้วแบบ ทุกคนเราคิดว่าเขาอาจจะคุยกันทุกวันก็ได้นะเขาอาจจะแบบว่าบอกฝันดีกันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเราอ่ะไม่เห็นไงเขาคุยกันส่วนตัวไงแต่ว่าคือนะเมื่อคืนนี้เป็นการแบบว่าฝันดีแบบว่าสาธารณะให้เห็นกันทุกคนไปเลย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆคือแบบเหมือนเคยดูในสัมภาษณ์ตอนที่ช่วงเขาโปรโมทนิทานพันดาวทุกคนแล้วเหมือนกับว่าเขาถามว่าระหว่างพี่เอิร์ธกับน้องมิกเนี่ยใครเป็นฝ่ายพูดแบบฝันดีก่อนนะคะใครเป็นฝ่ายบอกฝันดีก่อนซึ่งทั้งพี่เอิร์ธน้องมิกก็พูดเหมือนกันแหละว่าเป็นน้องมิกนะคะปกติแล้วจะเป็นน้องมิกเนี่ยที่บอกฝันดีก่อนเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าพี่เอิร์ธนอนดึกพี่เอิร์ธนอนดึกกว่าน้องมิกเหมือนน้องมิกเขาจะเข้านอนเร็วกว่าเพราะเขาจะนอนเนี่ยเขาก็จะพิมพ์มาไว้ว่าฝันดีอะไรเงี้ยแต่พี่เอิร์ธจะมาตอบทีหลังเพราะว่าพี่เอิร์ธนอนช้ากว่าอะไรเงี้ย
ข้อสี่ใครบอกฝันดีบ่อยกว่ากัน
มิกครับ
มิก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 
ใช่เพราะว่ามิกเวลาแบบหลังจากคุยเรื่องงานเสร็จเนี่ยเขาจะไลน์บอกฝันดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมมาเป็นคนนอนดึกก็จะฝันดีเขาทีหลังเลยใช่
อ่าฝันดีใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นคือฟังแล้วก็รู้สึกพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะต้องบอกฝันดีกันด้วยเนี่ยพี่น้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาอันนี้ก็แบบว่ามีความรู้สึกแบบว่าเอ๊หรือว่าแบบว่าปกติแล้วอ่ะน้องต้องพิมพ์ไปบอกว่าฝันดีอย่างนี้หรือเปล่าแล้วว่าวันนี้น้องไม่ได้พิมพ์เพราะว่าน้องกำลังเล่นกับแฟนคลับอยู่ไงกำลังแบบมาแบบจอยกับแฟนคลับมาสนุกกับแฟนคลับพี่ก็เลยมาฝันดีก่อนแต่แบบฝันดีแบบให้เห็นไปเลยอ่ะเล่นกับแฟนคลับใช่ไหมอ่ะฝันดีให้เห็นไปเลยนะคะมาแบบฝันดีหนูเป็นการให้แบบทั้งน้องไปนอนแล้วก็ให้ทั้งแฟนคลับไปนอนด้วยหรือเปล่านะคะแต่ก็คือบอกเลยว่านอนไม่หลับ <laughs> น้องนอนไม่หลับหัวใจกระสับกระส่ายจริงๆกับโมเมนต์นี้นะทุกคนแบบนอนไม่ได้เลยอ่ะ โอเค <laughs> วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนของพี่เอิร์ธน้องมิกกับโมเมนต์ฝันดีหนูนะคะก็รู้สึกแบบ <laughs> มีคนร้องเพลงหลายเพลงอยู่นะแบบเหมือนฝนตกลงหน้าแล้งอะไรเหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง จริงๆทุกคนแบบโมเมนต์แบบมันแบบเยียวยาหัวใจมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย